สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพิ่งหายป่วยนะครับอาการเพิ่งดีขึ้นนะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าที่กรุงเทพของเราตอนนี้ PM 2.5 เนี่ยโอ้โห หนักมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นภูมิแพ้เรื่องอากาศด้วยนะครับก็หวัดลงคอเพิ่งจะมีเสียงเพิ่งจะมาทำคลิปให้ ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเนี่ยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องกระจกรถยนต์นะครับที่มันมีปัญหานะคือรถของผมเองเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนคือรถคันนี้นะครับผมขับไปที่ พัทยาไปเที่ยวพัทยาประมาณน่าจะประมาณปีกว่าได้นะครับที่ผมขับไปแล้วทีนี้ขากลับมาเนี่ยตรงบริเวณที่ลงอุโมงค์เนี่ย ทุกคนเคยถ้าไปพัทยาโซนพัทยาใต้ น่าจะเคยเห็นนะครับ ที่เราลงอุโมงค์นะเราจะมาที่ ขึ้นมอเตอร์เวย์เพื่อที่กลับกรุงเทพนะครับตอนที่ผมลงมาเนี่ย ผมจะได้ยินเสียงดังแก๊ก เอาแล้วไอ้ดังแก๊กเนี่ยเราก็หาแล้วแหละว่า หินดีดแน่นอนนะครับอาการเนี่ยหินดีดกระจกแน่นอน และแล้วมันก็ เหมือนกับที่เราคิดไว้สันนิษฐานไว้นะครับ หินดีดกระจกนะครับ มันเป็นรอยนะรอยแคก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นรอยที่หินมันดีดกระจกนะครับหินดีดอันเนี้ยคือตอนที่ลงอุโมงค์เนี่ยผมได้ยินเสียงดังแป๊กนะครับคือเราก็ไม่รู้นะว่าหินมันมาจากไหนนะครับมาตรงดีดกระจกของเรานะครับตอนที่เราลงอุโมงค์รถก็ไม่มีรถสวนนะแล้วก็ไม่มีรถไม่ค่อยเยอะด้วยมีเราคันเดียวด้วยนะอันนี้หินมันดีดมาแล้วก็เป็นรอยแบบนี้นะครับไอ้ปัญหามันเกิดเมื่อไม่นานมานี้นะครับปัญหาที่2เนี่ยมันเกิดไม่นานมานี้นะครับก็คือไอ้รอยเนี่ยรอยหินดีดนะครับมันได้ร้าวนะครับมันเกิดตอนที่เอารถจอดตากแดดเนี่ยนะครับผมเอารถจอดตรงบริเวณข้างรั้วนะครับ มีวันหนึ่งเอารถจอดบริเวณ ริมรั้วนี่เลยนะครับ แล้วทีเนี้ยหน้ารถเนี่ยมันจะหันเหมือนรถคันนี้เลย แล้วแดดมันลงมาอย่างนี้เต็มๆเลยนะครับ มันก็เลยเกิดกระจกมันร้าวนะครับ กระจกมันร้าวจากเนี่ยรอยที่มันแคกนี่แหละนะฮะ เนี่ยนะครับเป็นรอยเห็นไหมรอยร้าว ที่มันร้าวนะครับ ร้าวจากรอยตรงเนี้ยที่ หินมันดีดนะครับหินดีดตรงนี้แล้วก็ร้าวเลย ร้าวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ร้าวมาถึงตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอีก ผลหนึ่งนะครับที่เราไม่รีบไปซ่อมนะจริงๆตอนที่หินมันดีดเนี่ยผมไม่น่าปล่อยไว้นานขนาดนี้นะครับ อันนี้ความชะล่าใจเลยนะที่เราไม่เอาไปซ่อมจริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะซ่อมได้นะครับซ่อมจุดนี้นะ เนี่ยเราสามารถที่จะซ่อมได้ จะมีตัวน้ำยาหยอดเข้าไปนะครับหยอดให้มันสมานแผลตรงนี้ของมันนะครับ เนี่ยมันก็เลย มีปัญหาเลยนะฮะเนี่ย ร้าวแล้วไอ้นี้ผมหาร้านซ่อม ผมยังนัดร้านซ่อมกระจกไม่ได้นะครับอันนี้ก็คงต้องเปลี่ยนนะครับกระจกบานเนี่ยน่าจะเปลี่ยนหมดเลยผมจะใช้ของแท้นะครับ เปลี่ยนเดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่โดนหินดีดเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นผมซ่อมเองนะครับมันก็เลยไม่เกิดปัญหามันอยู่กับผมมาตั้งแต่ โหหลายปีแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอีกจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ จุดนี้นะครับ เนี่ยจุดนี้เลย จุดเนี้ย อันนี้คือเป็นรอยหินดีดเหมือนกันถ้าเกิดว่า ผมไม่ซ่อมนะครับ มันร้าวแน่ๆนะครับ ร้าวแน่ๆเลยตรงเนี้ย น่าจะร้าวเหมือนจุดนั้นนะครับแต่ว่า อันนี้ผมซ่อมเองนะ ซื้อน้ำยามา ก็สั่งใน แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะฮะแล้วก็มาซ่อมเองมันก็เลยไม่เกิดปัญหา อันนี้ผมก็ฝากเตือนอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ เจ้าของรถหลายๆคนถ้าเกิดว่าหินดีดกระจกเนี่ย ให้รีบซ่อมนะครับถ้าไม่ซ่อมเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเหมือนผมเลย เนี่ย ยาวเพิ่งถึงมาถึงตอนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย แต่ตรงนี้ มาถึงริมขอบตรงนี้แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมาฝากเตือนเจ้าของรถหลายๆท่านนะครับถ้าเกิดว่าหินดีดกระจกของรถยนต์ของเราเนี่ยดังแป๊กเนี่ยให้เราสำรวจเลยว่า ไอ้เสียงดังแป๊กที่กระจกเนี่ยมันเกิดที่จุดไหนบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะครับที่เราหามองไม่เห็นหรอกนะครับแต่พยายามที่แบบ ล้างกระจกเช็ดกระจกดูแล้วก็ มาเช็คดูว่ามันแป๊กตรงไหนนะครับ ถามว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นจุดเล็กๆนะครับเราสามารถที่จะซ่อมได้ไหมเราสามารถซ่อมได้นะครับมีวิธีการซ่อมในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยนะหรือเราจะเข้าร้านซ่อมก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะซ่อมเองไม่มีน้ำยาเราซื้อช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่เราซ่อมแล้วนะมันจะเป็นจุดแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยจุดที่เราซ่อมใช่ไหมไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นจุดเล็กๆถ้ามองจากข้างในนะมองจากข้างในเห็นไหม ที่มันเป็นจุดฝ้าๆขาวๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันแตกแล้วใช่ไหม แตกแล้วกล้องผมก็ไม่โฟกัสนะครับแตกแล้วมันจะประมาณเนี้ยเนี่ยมองออกไปมันไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะมันก็จะกวนสายตาอยู่นะครับ แล้วทีนี้นะครับร้านที่ผมจะไปซ่อมนะครับ ผมได้คุยกับเขาทางไลน์นะร้านอยู่แถวรามอินทรานี่นะ เป็นร้านที่ใกล้บ้านนะครับ ก็ส่งปัญหาไปให้เขาดูแล้วแหละว่า รถเรากระจกเราประมาณนี้นะ นี่มันจะราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่า กระจกเทียบนะครับเป็นเกรดของเทียบนะราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดว่ารวมฟิล์มด้วยนะอย่าลืมนะว่าเราเปลี่ยนกระจกเราต้องติดฟิล์มด้วย นะครับอย่างฟิล์มตัวนี้กระจกหน้าน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจเป็นเซรามิกนะครับประมาณ 40% มั้งเป็นเซรามิกนะ เซรามิกเนี่ยมันอาจจะราคาอาจจะแพงกว่าเดิมกว่าฟิล์มธรรมดาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ต้องไปถามเขาอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่า เป็นตัวกระจกของเทียบแล้วก็ ฟิล์มราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทอันนี้รวมเบ็ดเสร็จค่าติดตั้งค่าอะไรแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของแท้เนี่ยราคาจะโดดนิดนึงนะครับประมาณ 5,000 กว่าบาท รวมฟิล์มด้วย 5-6,000 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทักไปถามเขาแล้วนะครับร้านอยู่แถวรามอินทราถ้าเกิดว่าเขาทำดีเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับผลงานของเขาเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าให้ผมทักไปอีกทีวันที่ 3 เพราะว่าช่วงนี้หยุดตรุษจีนอยู่นะครับ ทีนี้เวลาที่เราเปลี่ยนกระจกเนี่ยเราต้องดูดีๆนะว่ากระจกของเราเนี่ยมันมีเรดาร์หรือเปล่ามีเซ็นเซอร์อะไรหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอากระจกอะไรมาใส่ก็ได้นะครับมันมีเรดาร์มันมีเซ็นเซอร์นะครับกระจกบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่อยู่บริเวณตรงกระจกมองหลังกระจกมองหลังมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ใช่ไหม แล้วก็บางรุ่นเนี่ยมันก็จะมีพวกเรดาร์ที่รุ่นใหม่ๆนะครับมันจะมีเรดาร์ อันนั้นราคาก็กระโดดไปอีก step หนึ่งไปเลยนะฮะอันนี้ก็ต้องเช็คดีๆว่ารถยนต์ของเราเป็นยังไงหรือถ้าเกิดว่ากระจกใคร แหมกระจกแบบ รถยนต์อย่างดีเลยแพงอันนี้ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง อีกนิดนึงนะครับ ต้องระวังก็อย่างที่บอกนะว่า เราไม่รู้ว่าขับไปแล้วหินมันจะมาดีดได้ไงของเราเรายังไม่รู้เลยว่ามันมาจากไหนนะครับดีดดังแป๊ก เต็ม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 เลยข้างหน้าเลยทิ้งไว้ประมาณปีครึ่งด้วยความแบบ ชะล่าใจจริงๆอันนี้แบบ คือเราไม่มีเวลาที่จะมาซ่อมเองนะครับมันก็เลยแบบ เนี่ยอย่างที่เห็นร้าวเลยนะครับ พึงไว้เสมอถ้าหินดีดกระจก มีโอกาสที่กระจกจะร้าวนะครับต้องรีบซ่อมนะครับซ่อมด้วยตัวเองเข้าร้านหรือยังไงก็แล้วแต่ใครมีงบหน่อยก็คงไม่ได้แบบถึงขั้นเปลี่ยนกระจกหรือถ้าเกิดว่ามันกวนสายตาก็อาจจะเปลี่ยนกระจกก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันก็ขึ้นอยู่กับงบของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาฝากเตือนกันประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ